มะปรางลอยแก้วนะคะ จัดจานผลไม้รวมค่ะ สละลอยแก้วนะคะ บรรจุขวด ผลไม้จัดใส่กล่องพร้อมจำหน่ายนะคะ อันนี้ยำผลไม้รวมนะคะ เราก็จะจัดหลายรูปแบบนะคะ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับร้านอาหารของเรา สัปดาห์นี้จัดตัดแต่งผลไม้ เพื่อรับประทานค่ะ